ลาะละปาปาไตลองลาแชเหม่ยนูะยาคือยาฮูนูเอาใหม่สินี่วันสอบนะครับวันสอบสอบว่าจะท่องได้ไหมจำได้ไหมมาวันนี้ท่องอยามันนะฮึฮึฮึทำอ,อ,อะไรกันีกเหรอ mà thứ ăn để mà hôn nhiên thì đừng nào hả lắng ngay thì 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 à ô nhu hả là thật là thật là chứ mà xe

ลังลังทะลทรายลังเชหมยขี้ยาฮูย